แฟนแฟนคลับให้การต้อนรับเรา
ก็พอสมควรนะครับไต้หวันนี้ก็เป็นประเทศใหม่ที่ อาจจะยังไม่เยอะเท่าจีนเพราะคนเขาก็ไม่เยอะด้วยนะครับแต่ก็มีคนไปรับที่สนามบินมีแฟนคลับมารอในงานมีตื่นเต้นกับหนังเราอะไรครับก็ก็ดีครับเพราะละครนี้ไปออกประมาณสักสามเรื่องมั้งครับ
ผลตอบรับหนังเป็นยังไงบ้างคะ
คือไปเพิ่งกลับมาเองยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าได้คนรู้จักเขาบอกเราก็ต้องบอกว่าดีเนาะแต่จริงๆแล้วต้องรอดูว่าที่นู่นจะเป็นยังไงเพราะแต่เขาบอกว่าไต้หวันเนี่ย หนังผีไทยอาจจะเป็นที่ชื่นชอบอยู่แล้วสงสัยก็จะโอเค
ไปไต้หวัน
ครับ ที่ไต้หวันก็มีละครอย่างที่บอกออกประมาณ สามสี่ เรื่องแต่ยังไม่เยอะเท่าจีนเพราะจีนออกเป็นสิบอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็ก็ดีครับเพราะว่าไปไต้หวันก็ใกล้ด้วยแล้วก็ของกินอร่อยเที่ยวสนุกก็ได้ไปเที่ยวอีกประเทศหนึ่งที่เราแบบ คุ้นเคยแล้วก็ก็ดีครับ
แฟนแฟน
ก็เหมือนกันแนวหมวยๆเหมือนกันครับ
แฟนๆยังเหนียวแน่นใช่ไหมคะ
ให้การตอบรับเราดีไหม
ดีครับก็ผมผมว่าผมพอใจก็ดีครับมีคนไปรับที่สนามบินมีแฟนๆตามมี ก็โอเคอะเออไม่ได้ไปแล้วเวอร์ๆอะไรเงี้ย
ตั้งแต่พี่ป้องไปได้มีแบบว่าทางงานที่นู่นแบบเขามีติดต่อเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยให้มาอีกไหมครับแบบมาร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็ ถ่ายแบบมันมีอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นเรื่องยาวอย่างหนังหรือละครอะไรเงี้ยครับก็ต้องเคลียร์คิวทางนี้ก่อนเพราะตอนนี้ถ่ายสองเรื่องนี้ไม่ได้นอนแบบว่า
แสดงว่าพี่ป้องแบบว่าจะไปแบบเล่นแน่ๆของที่นู่นใช่ไหมครับ
อีสากับ เรื่อง ก็ยังไม่ได้บอกเลยแน่ๆก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าถ้าถ้าจะไปอะไรแน่นอนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไม่อยากเล่าทีละนิดทีละนิดแล้วก็ไม่ไปทีนู่นนี่อะไรเงี้ยเออดูแบบว่าทีเดียวเลยดีกว่า
ช่วงนี้ดูโหมงานหนักไหมคะ
หนักเพราะว่าภาพอาถรรพ์ on แล้วแล้วก็แบบ นี่ไม่หยุดมาเป็นเดือนเพราะว่า on on แล้วแล้วก็ยังถ่ายไม่ทันแล้วก็อีสาก็กำลังจะต่อภาพอาถรรพ์ก็ถ่ายสองเรื่องก็มึนอยู่แล้ว
มีพักผ่อนยังไงบ้าง
ตอนนี้ออกกำลังกายที่อดเลยเพราะไม่มีเวลาเอานอนให้พอก่อนดีกว่า
พี่ป้องครับ
เป็นหวัดด้วย
คอนเสิร์ตหลายๆคนลุ้นว่าจะเห็นพี่ป้องแบบไปเซอร์ไพรส์น้องแก้วแต่ว่าไม่เห็น
ครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าเนี่ยเวลาทำอย่างอื่นยังไม่มีเลยครับตอนนี้คอนเสิร์ตน้องผมผมก็ถ่ายอีสา ครับถ่ายยาวเลยแล้วก็ มันเป็น sequence ที่ผมว่านุ่นเยอะมากอะไรเงี้ยครับมันไม่มีเวลาปลีกหรือแบบว่าแวบไปได้เลยอะไรเงี้ย
น้องมีงอนไหมครับ
ไม่งอนนะครับเพราะเขาโตแล้วเข้าใจอย่างที่บอกว่าเขาบอกเองว่ามันมันไม่ใช่คอนเสิร์ตเขาคนเดียวไม่ซีเรียสไว้ของเขาคนเดียวก่อนเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่พี่ป้องไม่ไปมันเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตแบบเด็กๆหรือเปล่าเลยไม่ค่อยอยากจะไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเรียกว่าไม่อยากจะไปดีกว่าคือเด็กๆที่ชื่นชอบก็เยอะมันคนละ generation กับเราไงเราก็ไม่รู้จัก เพลงหรือว่าอะไรที่แบบอ่ะถ้านูโวอัศนีอะไรว่ากัน <laughs> อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
งานไปมาอย่างนี้มีเวลา ให้กันไหมคะพี่ป้องค่ะเวลาต้องหา
เอาตรงๆตอนนี้คือไม่ได้แทบไม่ได้เจอเลยแต่คือไม่ได้ทะเลาะไม่ได้อะไรนะเพราะว่าทำงานทุก คือแบบพูดจะหาเวอร์ทำงานทุกวันจริงๆเพราะว่าละครมันถ่ายจะไม่ทันอยู่แล้วนะครับแล้วก็แล้วก็เขาก็มีงานด้วยอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเสร็จก็ดึก อีกวันหนึ่งก็เช้าอีกแล้วเงี้ยมัน นอนดีกว่าครับ
ไปจีนไปจีนไต้หวันที่สาวๆก็แบบว่าพูดถึงเรา
แก้วมีถามไหมคะ
ไม่นะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ก็เหมือนที่เข้ามาก็เป็นแฟนคลับก็เหมือนเมืองไทยอย่างเงี้ยครับเพราะว่าก็ มันไม่ได้อะไรอยู่แล้วแล้วก็ที่นู่นยิ่งระบบความปลอดภัยอะไรที่แบบโหมีกงมีการ์ดซีเรียสกว่าบ้านเราเยอะแบบว่าการ์ดที่อุ้มส่งถึงห้องหน้าห้องเลยคือเขาก็จะการแบบไม่ให้ใครขึ้นมาหรือแบบว่าดูว่าใครแอบขึ้นมาหรือเปล่าเขาจะจะซีเรียสตรงนี้มากกว่าเราเยอะครับ
อะไรอย่างนี้เรา
ไม่น้อยนะเพราะว่าเราห่างว่าเราทำงานจริงๆนะครับแล้วก็โทรคุยได้ตลอดไม่ได้ว่าแบบห่างเพราะ ทะเลาะหรือชิ่งหรืออะไรเงี้ยห่างเพราะทำงานอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็ยัง
ก็สักอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ ไม่ได้เล่นครับก็โทรคุยดีแหละครับแล้วก็ WhatsApp อะไรเงี้ยปกติ
แต่มันก็มีภาพเหมือนประมาณภาพหลุดกับพี่อ้อมแบบว่าไปเดินห้างด้วยกันแล้วเขาในคอมเมนต์ภาพเขาเขียนแบบว่าเราแบบว่าแบบควงกันไปเพื่อสยบข่าวมีกิ๊กอื่นอะไรอย่างเงี้ยในหนังสือ
เหมือนว่าผมกับน้องเหรอหรือว่าคนอื่น่ผมงงแล้ว
ใช กับน้องแก้ว
คือพอไปด้วยกันปกติดูที่ว่าจะโดนถ่ายหรือไม่เท่านั้นเองเออแค่นั้นเองมันปกติแล้วแต่คนจะขึ้นหัวยังไงที่ผมก็อยากทะเลาะกันหนังสือพวกนี้หรอกเพราะว่า มาถ่ายเราเอาไปลงได้ตังค์เนี้ยก็ถือว่า ผมก็ จะเรียกว่าอะไรอ่ะก็ง่ายแล้วนะยังมาว่าเนี่ยก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ได้เห็นภาพไหมครับที่
ยังไม่อันไหนอ่ะงง
ที่ที่น้องแก้ว
ยังไม่เห็นเลยขอดูหน่อยดิ
เออว่าเรามีหญิงเยอะอะไร
คือถ้ามาไล่ตามสยบข่าวอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ต้องทำรายการเป็นที่เป็นตัวเองเลยนะผมว่าทำอย่างที่บอกไปเป็นปกติอยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าจะเจอหรือไม่เจอเห็นหรือไม่เห็นนั่นเองเนี่ยเจอท่านโบก็มา
ปกติ
ในไปอืม หืม ใช่บ่อยยกตัวอย่างนะคือแบบว่าไปในที่เปิดแต่ว่าไม่ได้ว่าต้องใส่หมวกใส่แว่นมาดูหนังตอนเที่ยงคืนไม่ใช่งานนะปกติเลย
ค่ะก็คือสถานะตอนนี้ก็ยังคงเดิมใช่ไหมคะ
ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง